การหยั่งรู้แก่นแท้แห่งธรรม สู่ความว่างอันบริสุทธิ์ ตอนที่สอง สุญญตาและปริเฉทรูป เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำสุญญตาในมหายาน กับปริเฉทรูป หรืออากาศรูปในเถรวาท มาสาธยาย เพื่อยังความเข้าใจให้เกิดแก่ญาติโยม แม้แนวคิดทั้งสองจะมาจากสำนักที่ต่างกัน แต่แก่นแท้แห่งความว่างและพื้นที่ว่างนั้นมีความคล้ายคลึงกันยิ่งนัก ปริเฉทรูปในเถรวาท คือรูปที่กำหนดขอบเขตหรือช่องว่างเพื่อให้รูปอื่นดำรงอยู่ได้ ส่วนสุญญตาในมหายานคือความว่างจากตัวตนแท้จริง อันเป็นพื้นฐานรองรับการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของสรรพสิ่ง จึงอาจกล่าวได้ว่า ปริเฉทรูป เป็นดั่งการแสดงออกแห่งสุญญตาในระดับรูปธรรมที่รับรู้ได้ ในขณะที่สุญญตาคือความว่างในระดับปรมัตถ์ที่ลึกซึ้งกว่า แต่ก็มิได้แยกขาดจากกัน เพื่อขยายความเข้าใจในความสัมพันธ์นี้ อาตมาภาพจักขอนำอุปมาอุปไมยมาสาธยายเพิ่มเติมอีกหกประการดังต่อไปนี้ อุปมาอุปไมยที่หนึ่ง ภาชนะกับช่องว่างภายใน ลองนึกภาพภาชนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว ชามหรือหม้อ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีรูปร่างและขอบเขตที่ชัดเจน ภาชนะภายนอกเปรียบเสมือนรูปที่ถูกปริเฉท คือถูกกำหนดขอบเขต แต่สิ่งที่ทำให้ภาชนะทำหน้าที่ของมันได้ คือช่องว่างที่อยู่ภายใน ช่องว่างนั้นว่างเปล่า ไม่มีตัวตน แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ภาชนะสามารถบรรจุสิ่งของได้ ช่องว่างภายในนี้เองที่เปรียบได้กับสุญญตา ขณะที่ขอบเขตของภาชนะก็คือปริเฉทรูป ที่แสดงความว่างในระดับรูปธรรม ฉะนั้นสุญญตาคือแก่นแท้แห่งความว่างที่ปริเฉทรูป แสดงออกให้เห็นเป็นรูปธรรม อุปมาอุปไมยที่สอง ห้องว่าง ผนัง และอากาศ จินตนาการถึงห้องว่างเปล่าห้องหนึ่ง ผนัง เพดาน และพื้น คือรูปที่ถูกกำหนดขอบเขต ห้องนี้มีอยู่ได้ เพราะมีผนังเป็นตัวแบ่งแยกพื้นที่ ผนังเหล่านี้คือปริเฉทรูปที่สร้างขอบเขตให้เกิดห้องขึ้นมา แต่สิ่งที่ทำให้ห้องเป็นห้องได้จริงๆ คือความว่างเปล่าภายใน อากาศที่เติมเต็มพื้นที่นั้น แม้ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้เราเข้าไปอยู่ในห้องได้ ความว่างเปล่าของพื้นที่ภายในห้องนี้เอง คือสุญญตาที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีรูปธรรมมากำหนดขอบเขต แต่แก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้นก็คือความว่างจากตัวตน อุปมาอุปไมยที่สาม พื้นที่ว่างระหว่างตัวอักษรกับความหมาย เมื่อเราอ่านข้อความ เราจะเห็นตัวอักษรแต่ละตัวเรียงร้อยกัน ตัวอักษรเหล่านี้เปรียบเสมือนรูปที่ถูกปริเฉทให้มีลักษณะเฉพาะ และที่สำคัญคือช่องว่างระหว่างตัวอักษรและระหว่างคำ ช่องว่างเหล่านี้คือปริเฉทรูปที่ทำให้ตัวอักษรสามารถแยกแยะออกจากกัน และทำให้เราเข้าใจความหมายของข้อความได้ ส่วนความว่างเปล่าจากแก่นสารของตัวอักษรเองที่มิได้มีความหมายในตัวมัน แต่ความหมายเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง นั้นคือสุญญตา ที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีรูปเป็นตัวกำหนด แต่แก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น ก็คือความว่างจากตัวตน อุปมาอุปไมยที่สี่ ช่องว่างในโครงสร้างอาคารกับความมั่นคง ลองนึกถึงโครงสร้างของอาคารสูง โครงสร้างเหล็กและคอนกรีต คือรูปที่ถูกปริเฉทให้เป็นเสา คาน พื้น ผนัง สิ่งเหล่านี้คือปริเฉทรูปที่ทำให้อาคารมีรูปร่าง แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือช่องว่างที่อยู่ภายในและระหว่างโครงสร้าง ช่องว่างเหล่านี้แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้วัสดุสามารถขยายตัว หดตัว และรองรับแรงกระแทกได้ ช่องว่างที่ไม่ได้มีตัวตน แต่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงสร้างมั่นคงและยืดหยุ่นนี้เอง เปรียบได้กับสุญญตา ที่แสดงให้เห็นว่า ความว่างคือสภาวะที่ทำให้สิ่งมีรูป สามารถดำรงอยู่และทำงานได้ อุปมาอุปไมยที่ ห้า อากาศในระบบสุญญากาศและพื้นที่ ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราสร้างระบบสุญญากาศ เราดูดอากาศออกจากพื้นที่หนึ่ง จนแทบไม่มีอะไรเหลืออยู่ ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนี้ คือภาพที่ใกล้เคียงกับสุญญตา คือความว่างจากสรรพสิ่งที่ปรุงแต่ง แต่ถึงกระนั้น พื้นที่ว่างเปล่านั้นก็ยังคงมีอยู่ มันไม่ได้หายไป พื้นที่ซึ่งมีขอบเขต แต่ไร้ตัวตนนี้เอง คือปริเฉทรูป ที่แสดงความว่างในระดับรูปธรรม ดังนั้น สุญญตาคือแก่นแท้แห่งความว่างจากตัวตน และปริเฉทรูป ก็คือการแสดงออกของความว่างนั้นในรูปของพื้นที่ ในตอนหน้า อาตมาภาพจัดขอนำอุปมาอุปไมยที่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวัน มาช่วยทำความเข้าใจในสุญญตาและปริเฉทรูปให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร